ให้ต่อครับเชิญเลยครับให้ต่อสุขภาพแข็งแรง สิ่งที่หอพ่อตัวทางตัวทาง เขาบอกขบวนการอัญเชิญเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ครับ ถ้าหลับตาไว้ทุกคณะครับตบมือนะครับตบมือ ขอบคุณเฮียครับโอ้โห ให้ร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็ตีลุกด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณครับครับผมเป็นของเราครับเป็นผลงานการแสดงครับจากทีมงานคณะแรก ถอยลึกๆถอยลึกๆอ่ะตรงนี้นะครับบริเวณครับเอาละครับขอกว้างๆหน่อยครับ ขอขอ ขออนุญาต เขาบอกภาพแบบลูกชัยได้ไหมได้เลยจัดไปเลยก็ได้ทีมงานของลูกชัยต้องหัวเราะด้วย เป็นคุณภาพคุณพ่อเบรกไปเลยเลยเอาเลย ผมจักรพรรดิสำเร็จแล้ว เอาจักรพรรดิเสด็จเลย การแสดงของลูกชัยมงคลครับวันนี้ บารมีองค์พระพ่อพระโลกทะเลครับนี่คือหนึ่งในตำนานที่ยิ่งใหญ่ขององค์จักรพรรดิ ลูกนี้คือจากตุลสิทธิเทพ ความเป็นมหามงคล พญามังกรที่ยิ่งใหญ่ตามตำนานของชาวจีน ที่เราขานว่า บ้านนี้เมืองนี้ มีขบวนอันยิ่งใหญ่ อันเชิญองค์เจ้าพ่อพระเพลิง ในนามพญามังกรที่มีคุณค่า ราคาแสนแพง น้อมกราบคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เปิดทุกทิศเปิดทุกทาง เสริมบุญเสริมบารมี อ๋อ เจ้าพ่อพระเพลิง เปิดทุกทิศเปิดทุกทางครับวันนี้ขอน้อมคารวะทั้งสี่ทิศครับวันนี้กำกับการแสดงโดยเป้สิงห์ปีครูเราต้องขอบคุณนะครับบอสใหญ่ป๋าสุขลูกชัยมงคลบอสมาทำอะไรอ่ะฮะบอสต้องดูแลรักษาแล้วต้องกลับอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ได้ไปนครสวรรค์นะ คุณไม่ให้กูไปผมหมายแล้วไม่ไปเลย นะครับนะครับมาจากประเทศไทย นะครับมังกรอีเวนต์ ขอบคุณครับขอบคุณ เดี๋ยวมาชมกันครับผู้ชมทุกท่านครับขอบคุณสำหรับรางวัล คุณมีร้อนไหมครับเอาให้ร้อนไหมครับ ร้อนใช่ไหมเอาผ้าเย็นไหมฮะโอ้โห มึงมีอยู่ผืนเดียวยังจะเรียกเขาอีกขอบคุณเสียป้ออ่านะอุตส่าห์เอาผ้าเย็นมาให้หนึ่งผืนครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ความเมตตามีท่านไหนจะให้อีกหนึ่งผืนก็ได้นะครับไรรอเพราะว่ามีกันสองคนไม่เป็นไรขอบคุณศิลปินพี่น้องเราแล้วก็ช่วยกันดูนะครับอ่ามันเป็นยังไงครับผมน้อยได้รับคำสั่งจากให้มาเชิญเทพแห่งพญามังกร โอ้โหประคองตัวลูก อย่ายืนดูเฉยๆลูก ระวังสะพานด้วยลูก โอ้ ดูดูโอ้โห ไอ้เด็กน้อยนางกา ไอ้เด็กไม่กินกินน้ำก่อน ต่อของธรรมดามาก่อน คุณรู้ไหมว่ากูเป็นใคร กูคือองค์จักรพรรดิแห่งมังกร เขาบอกเด็กน้อยนางกาบอกเออด้วยละขาดครับผมมาเถิดขึ้นพญามังกรท่านขึ้นสู่สวงสวรรค์ และเจ้าพญาหงส์ ได้รับคำสั่งจากองค์เจ้าแม่กวนอิม ให้มาเชิญท่าน เมื่อถึงเวลาและโอกาส ที่เป็นผลงานการแสดงความคิดสร้างสรรค์ ที่ได้คิดลบหลู่ครูอาจารย์ครับแต่เพียงเล่านิทานให้ฟังหนึ่งเรื่อง ผู้กำกับเมื่อสิบปีครูวันนี้โอ้โหบอสครับจัดเต็มครับ อ่านี่คือความสวยงามครับของสรีระของพญามังกรบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถวายแด่องค์เจ้าพ่อพระเบบุคโล ให้ท่านที่มาวันนี้ พบแต่ความมั่งมีสีสุข และให้ร่ำรวยเงินทอง ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน ไม่จำบางคนไม่จนกว่าใคร หรือมันเป็นของใคร ของใครครับของครอบครัวใคร อ่าและอยากได้พ่อเทียมไหมล่ะทำยังไงครับพ่อบอกขอให้จะเริญเอจะเริญเอจะเริญ อ่าได้ครับโตโอ้โหเดี๋ยวมาลูกชายครับโตเรามาส่งเดี๋ยวมาขาจอด้วยหัวหน้า โอ้โห คนไหนล่ะ นี่สอคนเดิมอ๋อ มังกรใช่ไหมใช่ครับ นี่นะครับขอบคุณสิ่งทุกตัวคนดีขอบคุณสามพี่น้องตรงนี้ครับระวังด้วย ระวังด้วยระวังของพื้นที่ จราจรตัวด้วยครับระวังไปเต็มลูก โอ้โห มันหนักมันหนักมันหนักเอาระวังครับระวังขาครับไม่ระวังครับถอดมาถอดมาเสร็จครับระวังตาแป๊บแป๊บรอก่อน เอาจักรพรรดิแห่งมังกร น้องคารวะ แล้วก็ขอบคุณซอด้วยนะครับแล้วก็เฮียด้วยนะครับที่มอบอ่างเปาให้กับพญามังกรจักรพรรดิก็เป็นขบวนแห่เชิญองค์เจ้าพ่อพระเพลิงครับขอบคุณทุกหน่วยงานทุกทีมงานแล้วก็ถ้าจะได้หนวดมังกรไม่ไปทำอะไรครับพี่เงาะก็บอกขอให้รวยครับหนวดมังกรเขาบอกว่ามังกรที่ห่วงมากคือหนวดครับที่ติดใจเอาไปผูกข้อไม้ข้อมือเนี่ยผูกมือลูกมือหลานผูกมือคุณพ่อคุณแม่โอ้โหเนี่ยนั่นแหละถือว่าไปไว้ในกระเป๋าสตางค์ของท่านแล้วสิ่งนี้หอห้าตัวทำตัวทำนี่ ขอบคุณครับจับมือให้กับลูกชายทุกคนถือเป็นตัวครับผม แรกนะคณะแรกครับที่สุดแรกทำการแสดงและขอบคุณทางด้านผู้ขบวนไทย นะครับแล้วก็ทีมบอลทุกท่านเลยนะครับและต่อไปในด้าน